วันนี้ก็ได้อาราธนา พระหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ครับเป็นพระพิมพ์นิยมนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตานิยมก็ว่าได้นะครับพี่ๆเพื่อนครับ นะครับผมมาพร้อมตลับนะครับพี่ๆเพื่อนครับเป็นพระเก็บผมเองนะครับ เรามาแกะดูด้านในกันนะครับ เป็นพระเก็บมาหลายปีนะครับพี่ๆเพื่อน พระองค์นี้จะเท้าความให้ฟังนะครับจะเท้าความให้ฟัง ผมได้มาจากหลวงพี่ท่านหนึ่งนะครับผม หลวงพี่ท่านได้มาตั้งแต่ท่านบวชใหม่ๆนะครับท่านได้มากับหลวงพ่ออีก อีกครั้งนะครับผม ต่อจากหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งครับหลวงพ่อองค์นี้ หลวงพี่ท่านนี้ท่านเป็นคนจังหวัดขอนแก่นบ้านก็ไม่ไกลจากบ้านของศรัทธา channel นะครับ จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ หลวงพี่องค์นี้ท่านเป็นคนจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละครับโดยกำเนิด แต่ท่านไปบวชนะครับผมเมื่อก่อนท่านก็เป็น โยมเป็นฆราวาส เป็นคฤหัสถ์นะครับผมเป็นฆราวาสนั่นแหละอยู่กับผมนี่แหละครับเป็นคนชอบพระเครื่องชอบวัตถุมงคล แลกเปลี่ยนพระเครื่องบูชากันไป <laughs> ทั้งแลกเปลี่ยนทั้งบูชานะครับผมพอท่านไปบวชนะครับเป็นบวชเป็นพระ เป็นบรรพชิตท่านก็เลยไปหาหลวงพ่อท่านนี้นะครับผม ไปขอดูพระพอดีหลวงพ่อท่านนี้ท่านย้ายมาอยู่ขอนแก่นใหม่ๆก็ได้ แลกเปลี่ยนพระกันมานะครับผมได้ทั้งเช่าหาทั้งแลกเปลี่ยนมาท่านเป็นคนจังหวัดหนองคายนะครับเจ้าของพระองค์นี้ครับผมหลวงพ่อท่านนี้ที่เป็นเจ้าของพระท่านเป็นคนจังหวัดหนองคายนะครับผม พอดีพระองค์นี้ <laughs> หลวงพี่ได้มาผมก็เลยไปเยี่ยมหลวงพี่ ไปเยี่ยมหลวงพี่พอดี ก็ได้เลยได้ พูดคุยถูกคอกันนะครับพูดพูดคุยถูกคอกันก็เลยขอชมพระกัน ก็ได้เสียกันมา <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่ได้เสียหรอกครับก็ได้คุยถูกคอกันมาก็เลย แลกเปลี่ยน จิ้มเงินให้กันพอสมควรนะครับผมแลกเปลี่ยนบูชากันทั้งเงินทั้งพระนะครับผม ก็เสร็จผมนะครับผมได้มาครับผมเป็นบุญตาผมนะครับเป็นบุญวาสนาของผมนะครับผม นี่ครับพิมพ์นี้ผมได้มาสององค์นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาลงให้อีกให้พี่ๆเพื่อนรับชมอีกนะครับเอา อี พี นี้ก่อนนะครับผม อี พี นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับผมพิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมขี้ตาก็ว่าได้นะครับผมเนื้อหามวลสารจัดจ้านมากครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นพระหล่อเบ้าทุบนะครับไม่ใช่หล่อช่อเหมือนกับพิมพ์นิยมเห็นไหมครับ ใต้ฐานของพระโอ้โหสวยงามนะครับ เป็นพระออกโทนสีคล้ายๆกับ สำริดนิดๆนะครับเป็นคล้ายๆกับโทนสีออกสำริด อม อมเขียวๆหน่อยจะมีคราบสนิมหยกนะครับขึ้นปะปลายตามองค์พระ นะครับจะเป็นคราบคล้ายๆกับ ไม่คล้ายเลยครับเป็นคราบคราบไคลของโลหะนะครับผม เห็นไหมครับคราบไคลของโลหะจะคือวิ่ง วิ่ง ซ้อนใต้ร่องตั้งใต้หลืบต่างๆครับผมนี่ครับเพราะว่าเป็นพระที่หล่อเบ้าทุบนะครับเป็นพระหล่อเบ้าทุบเป็นพิมพ์ประกบ เป็นพระพิมพ์ประกบนะครับจะจะมีตะเข็บนะครับตะเข็บขึ้นข้าง จะมีตะเข็บขึ้นข้างทุกองค์เลยครับ พิมพ์ขี้ตาส่วนมากจะเจอตะเข็บนะครับขึ้นข้าง ตะเข็บข้างครับผมเพราะว่าเป็นพระหล่อ พิมพ์ประกบนะครับพิมพ์ประกบนะครับ ก็จะมีการตกแต่งบางองค์ก็จะมีรอยตะไบนิดๆนะครับนะแต่องค์นี้ไม่ค่อยได้แต่งเยอะมั้งครับเนี่ย เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับผมเก็บรายละเอียดได้ดีได้ดีมากนะครับ พุทธศิลป์สวยงามมากครับ ดูตาของท่านโอ้โหสวยครับองค์นี้ผมไม่ได้ยอพระองค์นี้นะครับผมได้มาผมว่าผมโชคดีมาก ถือว่าโชคดีนะครับได้พระองค์นี้มาเกือบไม่ได้แล้วครับผม เพราะว่าหลวงพี่ว่ามีองค์นี้แหละครับสวย ผมได้มาสององค์นะครับแต่มีองค์นี้สวยกว่านะครับผมสวยกว่าองค์เดี๋ยวอีพีหน้าจะลงให้ดูนะครับลงให้ชม นะครับดูตาของท่านครับผม ตาของหลวงพ่อครับผม คิ้วด้านด้านขวาหลวงพ่อหรือว่าซ้ายมือจะสูงกว่าด้านซ้ายนะครับ จะสูงกว่าด้านนี้นะครับผมคิ้วด้านขวาจะสูงกว่าด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ แต่ด้านซ้ายตาเปลือกตาด้านซ้ายท่านจะสูงกว่าด้านขวานะครับเปลือกตาด้านซ้ายจะสูงกว่าด้านขวา แล้วก็จะมีคล้ายๆกับเม็ดเนื้อเกินนะครับอยู่ใต้นี้ครับ ใต้เปลือกตานิดนิดนิดนึงนะครับผมบางอันนี้แหละครับที่บอกว่าที่มาของคำว่าขี้ตานะครับผม นะครับ เม็ด จมูกของท่านก็จะเหมือนกับลูกชมพู่นะครับ ริมฝีปากของท่านก็จะยิ้มนะครับผมยิ้มเป็นรูป เหมือนกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม แต่ด้านหัวมุมปากด้านในด้านขวามือเราหรือว่าซ้ายองค์ มุมปากพระของซ้ายพระ จะสูงนะครับผมสูงกว่าด้าน ด้านซ้ายมือเราหรือว่าขวาพระนะครับผม นะครับ สวยงามนะครับพระองค์นี้สวยงามมาก หูทางด้านนี้จะต่ำนะครับหูทางด้านขวามือเราจะต่ำนะครับผม จะต่ำกว่าด้านซ้ายนิดนึงนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าองค์ของพี่พินเพื่อนเป็นแบบของผมหรือเปล่านะครับผมแต่องค์นี้แปลกนะครับผมผมว่าไม่แปลกหรอกครับแต่องค์นี้ดูง่ายนะครับดูง่ายดูคราบไคล ของสนิมโลหะนะครับผมก็จะบ่งบอกถึงกาลเวลานะครับผมว่าพระ ไม่ได้แต่งมาไม่ได้ฉีดมานะครับผม ดูความเก่าของกระแสโลหะก็ใช่เลยนะครับผม ผมส่องผมส่องไม่นานนะครับผมไปเจอผมส่องไม่นาน ผมไม่อยากจะส่องด้วยผมดูตาเปล่าผมรู้นะครับผมรู้ว่าแท้ทันนะครับผมถึงยุคแน่นอนนะครับใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่า <laughs> ผมชอบของผมนะครับผมไม่ได้ไปชอบของท่านนะครับพี่พินเพื่อนครับชอบใครชอบมันนะครับพี่พินเพื่อนอันนี้ก็มาลงแผลให้พี่พินเพื่อนรับชมว่ามีเหมือนแบบของผมไหมครับถ้ามีก็ท่านอย่าไปเชื่อใครครับผมเจ็บอย่างเดียวครับผมใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับใครจะมาป่วนจะมาอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับผม รับพิจารณานะครับผม <laughs> เราก็พิจารณาเอานะครับแต่อย่าไปเชื่อผมไม่เชื่อคุณหรอกครับคุณว่าจะเก๊จะยังไงผมผมไม่ได้สนใจนะครับผมเพราะว่าผมผมเชื่อของตัวผมเองผมไม่ได้ไปเรียนกับท่านผมเรียนกับครูบาอาจารย์ผมนะครับเพื่อนพี่พินเพื่อนครับ นี่ครับ ใต้ซอกคอขององค์พระนะครับผมก็จะมีคราบ ไคลของโลหะนะครับผมเป็น คราบไคลของโลหะนะครับผม เป็นคล้ายๆกับส่วน เป็นคล้ายๆกับอะไรล่ะงอกถ้าเป็นเนื้อผงจะเป็นคล้ายๆกับเนื้องอกนะครับผมขึ้นมาเป็นระยิบระยับระยิบระยับเขาเรียกว่าคราบขี้เบ้านะครับผมคราบขี้เบ้าหลงเหลือให้ให้เห็นนะครับตามซอกตามมุมต่างๆแล้วก็จะมีคราบสนิมนะครับผม คราบสนิมหรือว่าแคลไซต์นะครับผมปกคลุมตามพื้นผิวนะครับออกสีน้ำตาลอมเขียวนิดๆนะครับตามร่องตามหลืบต่างๆนะครับผม นะครับ โทนกระแส เขาเรียกอะไร โทนสีโทนสีก็จะเป็นหย่อมๆนะครับออกสีน้ำตาล ออกสี น้ำตาลไม่ไหม้นะครับผมบางจุดก็จะออกเป็นสีดำๆนิดๆนะครับนะครับอันนี้เกิดจากโลหะผสมนะครับเพราะว่าโลหะเวลาผสมกัน มันจะไม่ไหลเป็นเนื้อเดียวกันหรอกครับ มันก็แล้วแต่โลหะจะเป็นเงินจะเป็นทองจะเป็นสังกะสีหรือว่าทองแดงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ดีบุกต่างๆหรือหรือว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆก็แล้วแต่ มันจะไม่เป็นถือเป็นบางบางบางชิ้นก็จะละลายเร็วนะครับผมหลอมละลายเร็ว บางชิ้นก็จะหลอมละลายช้าอย่างนี้นะครับผมมันเอาแน่นอนไม่ได้นะครับผมของโทนสีนะครับ พระบางองค์ก็ออกมาเป็นสีเดียวกันก็มีบางองค์ก็ออกมาเป็นส่วนมากจะจะเป็นคนละอ่าเป็นโทนสี ไม่ซ้ำกันหรอกครับโทนสีก็จะมีตรงจุดนี้อาจจะเป็นแดงตรงจุดนี้อาจจะเป็นเหลืองตรงจุดนี้อาจจะเป็นดำหรือว่าน้ำตาลอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าขึ้นอยู่กับกระแสโลหะนะครับผมตอนผสมนะครับพี่พินเพื่อนครับ นะครับดูง่ายสบายตานะครับผมดูคราบไคลความเก่านะครับ สังฆาติก็ คมนะครับผมคมก็ไม่ถึงกับคมนะครับแต่เห็นได้ชัดนะครับผมติดได้ชัดไม่มีความไม่มีการทื่อนะครับผม พระพิมพ์ ส่วนมากพิมพ์ หล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมจะไม่ค่อยคมหรอกครับ ในส่วนตัวผมนะครับผมไม่ใช่ว่าคมแล้วก็ชัดลึกนะครับผม อันนั้นเป็น พระปั๊มนะครับอันนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับผมจะไม่มีความคมนะครับส่วนตัวผมนะครับจะไม่มีความคมนะครับผมจะเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ย จะเป็นคล้ายๆกับพระเป็นรอยจับสัมผัสบ่อยๆเป็นการสึกนะครับเป็นเนื้อออกมันๆเงาๆอย่างนี้นะครับพี่เพื่อนครับนี่ครับ แต่ดูแล้วมันมันสบายตาครับผมดูธรรมชาติแล้วมันสบายตา บ่งบอกถึงกาลเวลาว่าพระ ถึงแน่นอนครับผมถึงยุคของ อะไรล่ะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแน่นอนครับผมเห็นไหมครับดูคราบนะครับผมคราบไคลความเก่า นะครับผมใต้หน้าแข้งเห็นไหมครับออกสนิมเขียวๆปนน้ำตาลนิดๆนะครับอมดำนิดๆนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับผมจะไม่คมนะครับจะประมาณนี้นะครับผมพระหลวงพ่อเงินส่วนมากจะไม่ค่อยคมนะครับเพราะว่าเป็นพระหล่อไม่ใช่พระปั๊ม นะครับ นี่ครับกีบจีวรคว่ำนะครับผมก็จะมีตามร่องของกีบจีวรก็จะมีสนิม สนิมปกคลุมนะครับผมปกคลุมตามพื้นผิวนะครับ เป็นเงาเงาเป็นมันๆอย่างนี้ครับตรงจุดนี้จะมีหลุมครับผมชอบมากครับตรงจุดนี้ครับเห็นไหมครับ เป็นหลุมการยุบของ ตอนเทนะครับผม ตอนเทมวลสารลงไปอตอนเทโลหะลงไปนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นการยุบของโลหะนะครับผมนี่ครับ สวยงามมาก ธรรมชาติดูดีมากครับผมธรรมชาติดูง่ายไม่ใช่ว่าดูดีอย่างเดียวดูง่ายนะครับผมว่าธรรมชาติจริงๆเห็นไหมครับตามซอกหูของท่าน เป็นคราบสนิมคราบโลหะสีเขียวนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นมันๆเงาๆอย่างนี้ครับผม จะไม่คมชัดลึก <laughs> อย่างเขาที่บอกว่าคมชัดลึกไม่อันนั้นไม่ใช่ครับพระปั๊มนะครับผม อันนี้พระหล่อโบราณนะครับผมหล่อดินไทยนะครับดูครับ ครับ นี่ครับก็จะเป็นมันๆเงาๆอย่างนี้ ขนาดพระเก็บมานะครับเนี่ย ไม่ค่อยได้สัมผัสนิ้วมือเท่าไหร่นะครับพระเก็บผมก็เก็บมานานหลายปีนะครับเพิ่งออกเอาออกมาให้พี่ๆเพื่อนรับชมเพราะว่าผมห้อยคอนะครับผมห้อยคอประจำแล้วก็ใช้ อะไรล่ะ ลวดล็อกอย่างดีครับผมเพราะว่ากรอบไม่ค่อยแน่นนะครับผมผมใช้ นี่ครับ ผมใช้ตะขอล็อกอ่าล็อกนะครับผมล็อก ปิดตายไปเลยนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้แกะมาให้พี่ๆเพื่อนรับชมก็มีวันนี้แหละครับได้แกะออกมาให้ชมนะครับผม ผมได้แกะลวดออกไปแล้วนะครับผมเป็นลวดสแตนเลสนะครับแกะออกไปแล้วเพราะว่าพระผมใช้ห้อยคอ ผมใช้ประจำครับพระองค์นี้ครับก็มีโอกาสได้มาลงให้พี่เพื่อนได้รับชมกันนะครับผม เห็นไหมครับ ดูคราบสนิมครับผม คราบความเก่าคราบการไหม้การสีออกฉ่ำๆนะครับผมออกฉ่ำๆเงาๆเหมือนกับเนื้อกลับนะครับ ผมนึกถึงเนื้อของ ผิวแบบนี้ผมนึกถึงผิวของพระหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงนะครับผม ผิวคล้ายๆกันนะครับผิวออกไปทางมะละมาดูใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานลงพระเห็นไหมครับ ครับการยุบนะครับผมการยุบของ เนื้อหามวลสารใช่ไหมครับ การยุบของโลหะใช่ไหมครับตอนเทครับผมเทไม่เต็มแล้วก็จะมีการยุบอย่างนี้นะครับผม ด้านในก็จะ เป็นสนิมงอกขึ้นมาครับผมสนิมงอกปกคลุม ปกคลุมด้านนอกอีกทีนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ดูง่ายสบายตาเห็นไหมครับยุบเป็นธรรมชาตินะครับผม ตรงไหนที่ไม่มีรอยยุบก็จะเป็นรอยแต่งนะครับผม นี่ก็เป็นเนื้อเกินนะครับตอนเทก็จะมีการเก็บแต่งรายละเอียดมีรอยตะไบนะครับเป็นเสี้ยนเห็นไหมครับ รอยตะไบเป็นเสี้ยนแต่งรายละเอียดนะครับเก็บแต่งรายละเอียด ธรรมดา ดูตะเข็บข้างครับผม เห็นไหมครับตะเข็บการพับนะครับผม การเก็บรายละเอียดเห็นไหมครับผมเป็นตะเข็บตะเข็บเห็นไหมครับพระองค์นี้ดูง่ายนะครับผม ดูง่ายเห็นไหมครับนี่ครับ ตามร่องตามหลืบต่างๆก็จะมีสนิมงอกขึ้นมานะครับเต็มเลยครับนี่ครับตรงนี้ก็จะมีรอยตะเข็บ อ่า นี่ครับทางวัดคงจะทำการเก็บแต่งรายละเอียดนะครับผมมีรอยตะไบ เป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเม็ดหลุมเม็ดบ่ออย่างนี้นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้ครับเพราะว่าพระเท เทเอาครับผม เทแบบโบราณนะครับ เบ้าทุบมาเลยครับเท ไม่ใช่พระหล่อช่อเหมือนกับพิมพ์นิยมนะครับพี่เพื่อนครับ เราจะมาส่องดูเนื้อในกันนะครับมาส่องดูเนื้อหามวลสารกัน สวยสดงดงามขนาดไหนพี่น้องเอ่ย โอ้ยงามแท้ เดี๋ยวนะครับผม ปรับแต่งนี้ใหม่ก่อน โทรศัพท์ ผมจะไปเรียนส่องขยายพระกับใครน้อยนะ ผมส่องทีไรออกมาไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยชัดนะครับเห็นไหมครับตาซ้ายมือเราครับผมขวา ขวาองค์พระ เมตตาขวาองค์พระนะครับจะต่ำกว่าด้านซ้ายองค์พระนะครับ หรือว่า ด้านซ้ายมือเราครับผมตาด้านซ้ายมือเราจะต่ำนะครับผม จะต่ำกว่าด้านขวามือเรานะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เหมือนกับท่านหลับตานะครับผมเหมือนกับท่านมีชีวิตจริงๆเลยนะครับ สวยงามครับเห็นไหมครับเนื้อหามวลสารยิ่งจับยิ่งรู้สึกว่า ฉ่ำนะครับผม ยิ่งจับยิ่งมีความว่ามันเงาครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยคราบเป็นร่อง เหมือนกับสร้อยสังวาลนะครับอยู่ตรง ไหล่ขวามาพาดซ้ายครับผมพาดทับจีวรอีกทีนะครับมาพาดทับสังฆาติอีกทีครับผม บางท่านก็เรียกสร้อยสังวาลเขาแล้วแต่จะเรียก อันนี้เกิดจากแม่พิมพ์นะครับเกิดจากบล็อกเกิดจากแม่พิมพ์นะครับพี่พิมพ์เพื่อน นะครับ ดูความเก่านะครับผมเห็นไหมครับธรรมชาติสร้างมา การเวลา นั่นแหละครับธรรมชาติสร้างมาการเวลาก็เนิ่นนานเห็นไหมครับ กว่าจะมาให้ให้เราได้รับชมจนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา โอ้ผ่านมาเป็นร้อยร้อยปีนะครับพี่พินเพื่อน ผ่านมาเป็น โอ้ เป็นร้อยปีแล้วครับพระ สมเด็จไอไอไม่ใช่สมเด็จละขออภัย หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับผมผ่านมาหลายปีนะครับผม นะครับ ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเนี่ยนะครับ โอ้ยเห็นไหมครับความเก่านะครับตะเข็บเห็นไหมครับนี่ ตะเข็บนะครับผมการ ตกแต่ง ใต้ฐานไหมครับการเก็บความ ละเอียดนะครับผมต้องมีการตะไบนะครับผมตะไบเนื้อเกินออก เป็นพระที่เทหล่อโบราณ ร่องตะไบก็จะมีความเก่าครับผมไม่ใช่ว่าใหม่กิ๊บนะครับกล้องส่องดู ก็จะเห็น คราบสนิมนะครับตามร่องตามหลืบของตะไบนะครับพี่พินเพื่อน นะครับ ไม่ค่อยชัด นี่ครับ ตามร่องตามหลืบต่างๆ เห็นไหมครับยังกับอุกกาบาตนะครับความเก่า ใต้ฐานนะครับใต้ฐาน สนิมเขียวเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเก่าแท้โบราณนะครับผม สวยงามมาก ผมอยากให้พี่พินเพื่อนถ้าอยู่ใกล้ผมจะ เรียนเชิญมาส่องอยู่หน้าบ้านผมนี่นะครับ อยากให้มาส่ององค์จริงนะครับผมอยู่ในบ้านผมนะครับ เห็นไหมครับ ท่านจะไม่อยากจะวางกล้องเลยนะครับ กล้องผมมัน ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ครับเป็นกล้อง สิบ เอ็กซ์ เห็นไหมครับดูคราบความเก่า คราบสนิมนะครับผม คราบสนิมอุดอุดตามร่องนะครับผมอุดตามร่องตามรอยยุบรอยย่น ของ ตรงรอยปีนี่ครับผมรอยข้อต่อของริม ริมฐานพระนะครับจะเป็นการตีพับคล้ายๆกับพับเก็บรายละเอียด นะครับแล้วก็จะมีสนิมอุดไปตามร่องอีกทีนะครับผม นี่ครับ แท้ดูง่ายนะครับอ่านี่ครับนี่นี่คือแท้ดูง่ายครับผม อ่าใครจะว่ายังไง อี พี นี้ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าผมว่าแท้ดูง่าย สบายตาเห็นไหมครับ ดูคราบใครความเก่าเห็นไหมครับผมพระจะไม่มีการคมนะครับจะไม่คมกริบหรอกครับอ่าพระ ไม่ใช่พระปั๊มจะคมได้ไงนะครับผมพระหล่อโบราณ ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ครับ นะครับพุทธศิลป์ของหล่อโบราณนะครับพี่บินเพื่อน ดูคางใต้คางของท่านหลวงพ่อท่านมีความสุขท่านยิ้มอย่างเดียวครับ ครับใต้ซอกคอเหมือนกับคางของมนุษย์เราจริงๆนะครับ นี่ครับสวยงามมาก ดูตะเข็บข้างเห็นไหมครับ ที่เข็บข้างองค์นี้ไม่เห็นชัดนะครับเพราะว่าเก็บรายละเอียดได้ดี พระสมบูรณ์มากครับพระสวยสมบูรณ์มาก โอ้ยงามแท้ เห็นไหมครับด้านหลัง ด้านหลังตรง ซอกจีวรตรงใต้กีบจีวรก็จะมีการอุด การงอกของโลหะนะครับผม สนิมโลหะนะครับปกคลุม ตรงไหนที่สัมผัสไม่ถึงก็จะเป็นคราบสนิมนะครับผม ตรงไหนที่เราสัมผัสได้ เนื้อชั้นบนนี้ก็จะ สนิมจะก็จะเกิดขึ้นน้อยนะครับพี่พินเพื่อนครับ ใต้ซอกหูก็มีครับผมสนิมเขียว ขึ้นปกคลุมนะครับคุมขึ้นปกคลุม เนื้อด้านในนะครับผม พระก็จะมีการซีดอย่างนี้นะครับดูเสียนท่านนะครับ นี่ครับเนี่ย เสียนคล้ายๆกับเทไม่เต็มใช่ไหมครับเห็นไหมครับการยุบการย่นของธรรมชาตินะครับผม ของโลหะเพราะว่าเป็นพระเทนะครับผมเทหล่อนะครับ นี่ครับเหมือนกับเทไม่เต็มเห็นไหมครับ นี่ครับคือตำหนิดูง่ายนะครับผมไม่ใช่ตำหนิหรอกครับคือดูง่ายนะครับผม จุดที่ดูง่ายนะครับผมเพราะว่าดูการเทไหมครับ นี่ครับอ่านี่คือธรรมชาตินะครับผม ธรรมชาติจัดสร้างขึ้นนะครับผม โอ้เท่านี้ดูง่ายครับ ดูง่ายมาก ดูง่ายสบายตา นี่ครับพิมพ์ขี้ตานะครับพี่พินเพื่อนครับ นี่ครับองค์แชมป์ผมนะครับผมใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ <laughs> สำหรับผมผมว่าองค์นี้องค์องค์แชมป์ผมเลยนะครับ สวยสดงดงามองค์แชมป์ผมสำหรับผมนะครับผม ผมเก็บพระปิดตาโอ้ผมเอ่อผมเก็บพระ หล่อหลวงพ่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาก็หลายองค์นะครับพี่พินเพื่อนครับแต่องค์นี้นี่ติดตาผมมากผมชอบมากนะครับผมไม่ใช่ว่ายอตัวเองนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะลงองค์อื่นๆให้ดูนะครับผมองค์อื่นให้ดูก็มีนะครับผม แต่ คือมันไม่สุดเท่าองค์นี้สักองค์ครับผม ก็สวยเหมือนกันครับแต่ผมชอบเนื้อหา โลหะครับผมผมชอบเนื้อหาโลหะแล้วก็พิมพ์ทรงองค์นี้มากที่สุดนะครับพี่เพื่อนครับ จนผมได้เลี่ยมกรอบห้อยคอนะครับผม ผมจะเดี๋ยวมีตังก่อนครับผมจะ ไปเลี่ยมกรอบทองครับผมห้อยคอนะครับผมตอนนี้ทองยังแพงอยู่อันนี้เอากรอบเงินธรรมดาไปก่อน นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับพี่ๆเพื่อนพระองค์นี้จะมีการเอียงนะครับจะไม่เวลาเราตั้งอย่างนี้จะเอียงไปทางซ้ายหน่อยนะครับซ้ายมือเราหรือว่าขวาวงพระเห็นไหมครับ จะตั้งไม่ตรงนะครับผมนี่ครับ นี่คือพระ ธรรมชาติครับผม หล่อธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่พระแต่งมานะครับพระธรรมชาติของในคนในยุคนั้นนะครับ ก็จะมีการเอียงธรรมดาเพราะว่าพระเทหล่อโบราณนะครับเห็นไหมครับ ฐานด้านซ้ายนะครับฐานด้านซ้ายตาซ้ายมือเรา จะต่ำกว่าฐานด้านขวาใช่ไหมครับนี่ด้านนี้จะต่ำนะครับด้านซ้ายด้านขวาจะสูงจะหนานะครับด้านขวาจะหนาด้านซ้ายจะจะบางนะครับนี่ครับเวลาเราตั้งอย่างนี้ก็พระก็เอียงนะครับนี่ครับ พระเอียง จะมาทดสอบ ติดแม่เหล็กดูนะครับ เห็นท่านหลายๆท่านนะครับบอกว่าพระที่หล่อต่อหน้าหลวงปู่ เงินหรือว่าหลวงพ่อเงินส่วนมากท่านจะใส่มวลสารก็คือเหล็กน้ำพีที่ได้มาจาก บ่ออุตรดิตถ์นะครับผมบ่อเหล็กน้ำพีเยอะนะครับอยู่ที่อุตรดิตถ์เป็นแร่ธรรมชาตินะครับผมถ้าหล่อต่อหน้าท่านจะติดแม่เหล็ก ถ้าไม่ได้หล่อต่อหน้าท่านไปหล่อที่อื่นนะครับผม ก็จะไม่ติดแม่เหล็กว่ากันอย่างนั้นนะครับมาเช็คดูนะครับ ติดนะครับองค์นี้ติดนะครับ เห็นไหมครับ ลากแม่เหล็กมาเลยครับผมเห็นไหมครับองค์นี้ติดนะครับเห็นไหมครับติดตุ๊บเลยครับ <laughs> ลากแม่เหล็กมาเลยนะครับ นี่ครับติดนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังครับ ทั้งหน้าทั้งฐานนะครับนี่ครับติดด้านหน้าก็ติด ด้านหลังก็ติดนะครับติดนิดนึงนะครับผม ขออนุญาตนะปู่นะ ติดนะครับติดหน่อยนึงแต่ใต้ฐานนี่ติดเยอะติดติดมากนะครับผมติดแรงมากนะครับ นะครับ อันนี้ฐาน ใต้ฐานองค์พระติดแรงมาก ครับ นี่ครับสบายใจได้นะครับผม ถือว่าผมสบายใจได้นะครับ ถ้าใคร ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผมแต่ส่วนตัวผมเชื่อนะครับผมเพราะว่าในยุคนั้นนะครับผมแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้น เยอะที่สุดตามที่ได้มีประวัติค้นเจอมาพบเจอมาก็ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม เป็นแร่เหล็กน้ำพี จน คนในยุคนั้นได้นำมาทำเป็นมีดเป็นดาบนะครับผมดาบเหล็กน้ำพี จนมีชื่อเสียงตราบเท่าทุกวันนี้ครับพี่ๆเพื่อนครับ ครับสุดท้ายก็ขอบารมีหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะครับผมจงปกปักรักษาคุ้มครองให้พี่ๆเพื่อน นะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของศรัทธา Channel ให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น จะใกล้ปีใหม่แล้วเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทั้งขาไปทั้งขากลับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ